สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองสำรวจแหล่งข้อมูลออนไลน์ของไทยที่น่าสนใจหลายแห่งเลยนะคะ
ครับผมน่าสนใจครับ มีที่ไหนบ้างครับวันนี้
ก็จะมีทั้งข้อกำหนดเงื่อนไขจากเว็บของทอทค่ะ บริษัทท่าอากาศยานไทยแล้วก็มีแพลตฟอร์ม Data for Thai
อ๋อครับ
แล้วก็หน้าหลักวิกิพีเดียภาษาไทย แล้วก็ปิดท้ายด้วยข้อมูลจากตลาดหลักทรัพย์ค่ะ
ครับผม โอ้ครบเลยนะครับ ทั้งหน่วยงานใหญ่แพลตฟอร์มข้อมูลเฉพาะทาง สารานุกรมเสรี แล้วก็ตลาดทุน
ใช่ค่ะ เป้าหมายก็คืออยากจะลองสกัดดูว่าแต่ละที่เขานำเสนออะไรกันบ้าง แล้วก็มีมุมมองเรื่องข้อมูลส่วนบุคคลยังไง มีอะไรเชื่อมโยงกันหรือเปล่าประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ งั้นเริ่มที่ทอทก่อนเลยไหมครับ น่าจะข้อมูลเยอะ
ได้เลยค่ะ ที่ทอทเนี่ยสิ่งที่สะดุดตาก็คือข้อกำหนดการใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ของเขาค่ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
เขาจะเน้นเรื่องความถูกต้องของข้อมูลที่เราให้นะครับ แล้วก็การให้สิทธิ์ทอทในการเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของเรา ครับ ซึ่งประเด็น privacy notice เนี่ยสำคัญนะครับสมัยนี้ แล้วที่น่าสนใจคือเหมือนเขาพยายามจะเข้าใจผู้ใช้ด้วยใช่ไหมครับ ตอนโหลดรายงานประจำปี
ใช่ใช่ค่ะ อันนั้นก็เป็นอีกจุดหนึ่ง คือตอนจะโหลดรายงานปี 66 หรือ 65 เขาจะมีให้ระบุประเภทผู้ใช้งานก่อน
ครับ
เช่น ผู้ถือหุ้นลูกค้าพนักงานอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ถามวัตถุประสงค์ด้วยว่าอยากรู้จักทอทอมากขึ้น หรือจะใช้ตัดสินใจลงทุนอะไรแบบนี้ครับ
อืม อันนี้ต่างจากที่อื่นเหมือนกันนะคะ คือเขาเก็บข้อมูล Meta เกี่ยวกับผู้ใช้เพื่อไปปรับปรุงการสื่อสารของเขาเอง
ใช่ค่ะ ดูค่อนข้างระมัดระวังเรื่องข้อมูล แล้วก็มีเรื่องทั่วไปอย่างการใช้คุกกี้เพื่อพัฒนาประสบการณ์ผู้ใช้ อันนี้ก็ปกติค่ะ เว็บส่วนใหญ่ก็มีกัน
ค่ะ ผมทีนี้พอขยับมาดู Data for Thai อันนี้แนวทางดูจะต่างออกไปเลยนะคะ
ต่างยังไงคะ คือเขาวางตัวเป็นแพลตฟอร์มข้อมูลเพื่อเชื่อมโยงธุรกิจกับแรงงานไทยเลย โดยเฉพาะส่วนที่ชื่อว่า Data for Business
อ๋อค่ะ ส่วนนั้นเขาให้ข้อมูลอะไรบ้างคะ
เขาบอกว่ารวบรวมข้อมูลผู้ประกอบการทั่วไทยเลยครับ ทั้งรายละเอียดกิจการ ฐานะการเงิน ผลการดำเนินงานพวกนี้
โห ดีจังเอาไว้ใช้หาคู่ค้าหรือว่าตรวจสอบความน่าเชื่อถือเบื้องต้นได้เลยสิคะ
ใช่ครับ และจุดเด่นคือเขาบอกว่าใช้งานได้ฟรีด้วย แล้วข้อมูลก็อัปเดตเรื่อยๆ มีฟีเจอร์ใหม่ๆตลอด
โห ฟรีด้วยน่าสนใจมากค่ะ คือดูต่างจากทอทอที่จะค่อนข้างควบคุมข้อมูลนิดนึง แต่อันนี้คือเปิดกว้างเรื่องข้อมูลธุรกิจเลย
ครับ แต่ถึงจะเปิดกว้างเขาก็ยังให้ความสำคัญกับนโยบายความเป็นส่วนตัว แล้วก็การใช้คุกกี้เหมือนกันนะครับ มีระบุไว้ชัดเจน
อ๋อค่ะ แสดงว่าถึงแนวทางจะต่างกันแต่มาตรฐานเรื่องความเป็นส่วนตัวนี่ก็ยังคงมีเหมือนกันทั้งคู่เนาะ
ใช่ครับผม ทีนี้ไปดูวิกิพีเดียภาษาไทยกันบ้าง อันนี้น่าจะแตกต่างสุดๆเลย
ใช่ค่ะ อันเนี้ยเป็นสารานุกรมเสรีที่ใครๆก็เข้าไปร่วมแก้ไขสร้างสรรค์เนื้อหาได้
ครับ ตอนนี้มีบทความเยอะไหมครับ
ตอนที่ดูข้อมูลนี้เขาบอกว่ามีประมาณ 174,609 บทความค่ะ ถือว่าเยอะมากนะคะสำหรับภาษาไทย
ครับผม เยอะจริง ๆ แล้วเนื้อหาเด่นๆ ที่เขาไฮไลท์ไว้มีอะไรบ้างครับ
โอ้โห หลากหลายมากค่ะ มีตั้งแต่บทความแนะนำอย่างเรื่องพัทธิกวางดึก พระเวียดนามที่เผาตัวเองประท้วงอะค่ะ
อ๋อครับ เรื่องนั้นดังมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็มีส่วนรู้ไหมว่า อันเนี้ยเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่น่าสนใจ เช่นเรื่องคู่สมรสรองประธานาธิบดีสหรัฐที่เป็นเชื้อสายอินเดียคนแรก หรือว่าเรื่องกิบลัดที่เป็นทิศละหมาดของชาวมุสลิม
ครับ มีเรื่องการเมือง สังคม ศาสนา วัฒนธรรม ปนๆกันไปหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีส่วนเรื่องจากข่าวด้วย อันเนี้ยก็จะสะท้อนเหตุการณ์ณตอนนั้น อย่างที่เห็นในข้อมูลก็มีพูดถึงการรั่วไหลบทสนทนาหรือเหตุการณ์ระหว่างประเทศ เช่น อิสราเอลโจมตีอิหร่านอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับ ซึ่งตรงนี้ต้องย้ำว่าวิกิพีเดียเขารวบรวมข้อมูลจากข่าวนะครับ ไม่ใช่การแสดงความเห็นของวิกิพีเดียเอง
ใช่ค่ะ เขาทำหน้าที่เหมือนบันทึกเหตุการณ์มากกว่า แล้วก็ยังมีวันนี้ในอดีตด้วย อย่างวันที่ 23 มิถุนายนก็มีเหตุการณ์ก่อตั้ง IOC สอบ SAT ครั้งแรก สหราชอาณาจักรลงประชามติออกจาก EU
โอ้โห ครบมากครับ ตั้งแต่เรื่องประวัติศาสตร์ การเมือง กีฬา การศึกษา คือเป็นแหล่งความรู้ที่กว้างจริง ๆ แล้วก็ดำเนินการโดยมูลนิธิวิกิมีเดีย ที่ไม่แสวงผลกำไร มีหลายภาษาทั่วโลกด้วย
ใช่ค่ะ เป็นเครือข่ายความรู้ระดับโลกจริง ๆ ทีนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาดูภาพรวมเศรษฐกิจกันบ้างที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือตลทค่ะ
ครับผม ข้อมูลจากตลทนี่สำคัญเลย ดูชีพจรเศรษฐกิจได้เลย
ค่ะ ณ เวลาในข้อมูลที่ได้มานะคะ ตลาดปิดพอดี ดัชนีเซ็ตอยู่ที่ประมาณ 1,062 จุด ลดลงไปนิดหน่อยประมาณ 4.85 จุด
ครับ ส่วนเซ็ต50ก็ลงเหมือนกันประมาณ 0.68 จุด มูลค่าการซื้อขายรวมวันนั้นเป็นไงบ้างครับ
วันนั้นมูลค่าซื้อขายรวมอยู่ที่ประมาณ 32,506 ล้านบาทค่ะ ก็ถือว่าไม่เยอะไม่น้อย
ครับ แล้วพฤติกรรมนักลงทุนล่ะครับ มีข้อมูลไหมว่ากลุ่มไหนซื้อกลุ่มไหนขาย
มีค่ะ อันนี้น่าสนใจ วันนั้นนักลงทุนต่างชาติเป็นฝ่ายซื้อสุทธินะคะ ซื้อไปประมาณ 913 ล้านบาท
อ๋อ ต่างชาติซื้อ
ใช่ค่ะ ส่วนกลุ่มอื่นทั้งสถาบันบัญชีบริษัทหลักทรัพย์ แล้วก็นักลงทุนในประเทศเป็นฝ่ายขายสุทธิหมดเลย
ครับผม พอเห็นภาพเลย แล้วมีข้อมูลหุ้นรายตัวที่น่าสนใจไหมครับ
มีค่ะ เขามีสรุป 5 อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าซื้อขายสูงสุด วันนั้นก็จะมี ADVAC PTTEP True CPALL แล้วก็ AOT ค่ะ พร้อมราคาล่าสุดกับเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนแปลง
ครับ ก็เป็นหุ้นใหญ่ ๆ ที่คนสนใจกันทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ นอกจากข้อมูลซื้อขายแล้วเนี่ย บนเว็บตลทเองก็ยังมีข้อมูลอื่น ๆ อีกเยอะเลยนะคะ ทั้งMarket Alert ที่แจ้งข่าวสำคัญของบริษัทจดทะเบียน
ครับ พวกข่าวเพิ่มทุน ลดทุน เปลี่ยนแปลงผู้บริหารอะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็มีข้อมูล IPO สำหรับบริษัทที่อยากเข้าตลาด เกณฑ์ต่างๆ บริการเชื่อมต่อข้อมูล บริการซื้อขาย จนไปถึงแหล่งความรู้อย่าง Set e-learning หรือ Set Research ด้วย
ครับ ครบวงจรเรื่องตลาดทุนเลย แล้วเรื่องนโยบายความเป็นส่วนตัวล่ะครับตลทมีพูดถึงไหม
มีแน่นอนค่ะ ชัดเจนเหมือนกัน มีแจ้งเรื่องการใช้คุกกี้ แล้วก็นโยบายความเป็นส่วนตัวไว้เหมือนกันค่ะ
ครับผม คือพอเราไล่ดูมาทั้งหมดทั้งทอท Data for Thai Wikipedia ตลทเนี่ย ทุกแพลตฟอร์มพูดเรื่องคุกกี้กับ Privacy Notice หมดเลยนะครับ
จริงด้วยค่ะ สังเกตเหมือนกัน มันก็ทำให้คิดเหมือนกันนะคะว่ากฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ PDPA บ้านเราเนี่ย มันคงกลายเป็นมาตรฐานพื้นฐานของการให้บริการดิจิทัลไปแล้วจริง ๆ
ใช่ครับ เป็นมาตรฐานที่ทุกแพลตฟอร์มต้องมี ต้องแจ้งให้ผู้ใช้ทราบ
สรุปแล้วการที่เราลองมาสำรวจแหล่งข้อมูลออนไลน์ที่หลากหลายของไทยในวันนี้เนี่ย มันทำให้เห็นภาพประเทศไทยในหลายมิติมาก ๆ เลยนะคะ ตั้งแต่มุมมองเรื่องกฎระเบียบ การจัดการข้อมูลขององค์กรใหญ่ ๆ อย่างทอท
ครับ แล้วก็เห็นการเปิดกว้างของข้อมูลธุรกิจอย่าง Data for Thai
ใช่ค่ะ แล้วก็เห็นพลังของข้อมูลที่มาจากชุมชนอย่างวิกิพีเดีย
ครับผม แล้วก็ปิดท้ายด้วยภาพรวมเศรษฐกิจชีพจรตลาดทุนจากตลท
แต่ละที่ก็มีลักษณะเฉพาะตัว แต่สิ่งหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นจุดร่วมก็คือการให้ความสำคัญกับการแจ้งเรื่องข้อมูลส่วนบุคคลนี่แหละค่ะ
ครับ ประเด็นสำคัญที่ได้จากการสำรวจครั้งนี้ อาจจะเป็นการตระหนักรู้ตรงนี้แหละครับว่า ภายใต้ความหลากหลายของข้อมูลและแพลตฟอร์มต่างๆ เนี่ย มันมีกรอบกติกาเรื่องข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็นมาตรฐานเดียวกันกำกับอยู่
ค่ะ ซึ่งก็น่าสนใจนะคะ
ครับ คำถามที่อาจจะชวนให้คิดต่อก็คือ แล้วการที่เราสามารถเข้าถึง และก็ประมวลผลข้อมูลจากแพลตฟอร์มที่แตกต่างกันมาก ๆ เหล่านี้ได้เนี่ย มันส่งผลต่อความเข้าใจที่เรามีต่อประเทศไทยในยุคดิจิทัลนี้ยังไงบ้าง
อืม น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะว่า เราจะประกอบสร้างความเข้าใจจากข้อมูลที่หลากหลายนี้ยังไงเนาะ